สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับนักเรียนวันนี้ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์ป.2 เหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมคือต่อจากครั้งที่แล้วครั้งก่อนครูเล่นสอนเรื่องอะไรไปนะใครจำได้บ้างครับนี่มีคนจำได้ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์นั่นเองซึ่งครั้งก่อนเนี่ยถ้านักเรียนจำได้เราต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรด้วยนะความสัมพันธ์ระหว่างการบวกแล้วก็การลบนั่นเองซึ่งครั้งนี้ครับครูณเด่นจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้นักเรียนเก่งขึ้นโดยนักเรียนต้องเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 ครับนักเรียนเปิดไปที่หน้า 65 กันเลยครับนี่พอเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนจะเจอแบบนี้ครับเป็นข้อ4ใหญ่นะครับซึ่งมันจะมีทั้งข้อที่เป็นจำนวนคี่และจำนวนคู่แต่ครูณเด่นเนี่ยขอสอนแค่ข้อที่เป็นจำนวนคี่เท่านั้นโอเคไหมดังนั้นข้อที่ครูณเด่นไม่ได้สอนก็คือเป็นจำนวนคู่นักเรียนต้องไปทำเป็นการบ้านนั่นเองห้ามไม่ทำนะครับต้องทำให้ทุกคนนะมาดูงั้นข้อนี้ขออ่านคำสั่งก่อนเลยครับเขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยหาตัวไม่ทราบค่าครับที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริง นักเรียนบอกว่าโอ้ยมาแปลกค่ะรอบนี้ครั้งก่อนถ้าใครจำได้ที่ครูณเด่นสอนไปเนี่ยตัวไม่ทราบค่าเราจะเป็นช่องว่างถูกไหมครับหรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองแต่ครั้งนี้จะมาเป็นรูปอะไรเนี่ยโอ้ยผีเสื้อก็มีใบไม้ก็มีนักเรียนไม่ต้องตกใจพวกที่เป็นรูปภาพทั้งหมดหรือว่าตัวที่เขาไม่บอกค่ามาว่าเขามีค่าเป็นจำนวนเท่าไหร่มันเรียกว่าตัวไม่ทราบค่าทั้งหมดโอเคนะครับดังนั้นมาดูครับเริ่มกันกับข้อที่1ข้อที่1เดี๋ยวครูขอทบทวนเรื่องเดิมเพราะครูบอกไปแล้วมันต้องใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนั่นเองครับซึ่งทบทวนนะมาดูตรงนี้ครับจำได้ใช่ไหมครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบเราเขียนได้ทั้งหมด3รูปแบบ 1 ถ้านักเรียนนำจำนวนที่1ปากกาครูหายนะจำนวนที่1ไปรวมกับจำนวนที่2จะได้เป็นผลรวมของ2จำนวนนั้นออกมา และ ถ้านักเรียนจะเขียนเป็นการลบครับนักเรียนต้องนำผลรวมก็คือค่าที่มากที่สุดในนั้นนะไปลบกับจำนวนที่1จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่2คล้ายๆกันเลยครับถ้านักเรียนนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่2จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนที่1ได้นะครับตรงนี้นะเรื่องเก่าดั้งเดิมเลยทีเดียวโอ้โหแล้วครูได้เห็นย้ำไปแล้วหลายรอบมากใครยังจำไม่ได้ถือว่าไม่ได้แล้วนะต้องได้ครับ พวกจำไม่ได้ได้ไงคะต้องได้แล้วนะมาดูงั้นครูณเด่นเริ่มกับข้อที่1ครับมาดู เจ้าตัวนี้คือตัวไม่ทราบค่าครูณเด่นให้เขาเป็นนักเรียนดูเจอเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกครับดังนั้นถ้าเจอเครื่องหมายบวกต้องเป็นตัวไหนเอ่ยต้องเป็นตัวนี้ครับโอเคไหมถ้าเป็นตัวนี้หมายความว่าเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่1นะครับ และเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่2และเจ้าฝั่งนี้คือผลอะไรผลรวมนั่นเองครับ โอเคไหมดังนั้นเขาถามว่าเจ้าผีเสื้อเนี่ยหรือว่าจำนวนที่1ของครูณเด่นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นนักเรียนทำยังไงครับอยากได้จำนวนที่1นี่นักเรียนไปดูถ้าอยากได้จำนวนที่1ก็ต้องนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่2นั่นเองโอเคนะข้อแรกครูเด่นขอละเอียดก่อนนี่เผื่อนักเรียนลืมไปแล้วดังนั้นมาดูครับข้อนี้จะได้ว่าเจ้าตัวไม่ทราบค่าต้องมาจากผลรวมครับก็คือ328ต้องไปลบกับจำนวนที่2ก็คือ167นั่นเองครับจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วนักเรียนก็ใช้ความรู้เรื่องการลบครับโอ้โหคนบอกว่าทำไมใช้ความรู้หลายเรื่องจังเลยคะครูใช่นักเรียนเรียนกับครูนักเรียนไปหมดแล้วถูกไหมเอ่ยดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบก็ต้องจำได้2การลบก็ต้องลบเป็นนะครับแบบการลบมี2แบบด้วยนะแบบมีการกระจายกับไม่กระจายต้องเป็นทั้งหมดและต้องใช้ความรู้เรื่องการบวกด้วยนั่นเองโอเคนะมาดูข้อนี้ครับดังนั้นลบให้ครูณเด่นนิดนึงโดยจำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาเริ่มลบเนี่ยต้องเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนดังนั้นจับ8ลบกับ7เหลือ1ครับหลัก10 2ลบกับ6โอ้มีอยู่2ลบไป6เลยค่ะครูลบไม่ได้นักเรียนเก่งมากนะดังนั้นต้องตอบครูได้แล้วนะลบไม่ได้ทำไงครับยืมนี่น่ารักมากดังนั้น2ยืมมาแล้วกลายเป็น12ครับ3ต้องให้ยืมนะจาก3เหลือ2ครับ ดังนั้นนักเรียนจับหลัก10ลบกันก่อน12ลบ6เหลือ6ครับเก่งมากหลักร้อยเหลือ2ลบ1เหลือ1นั่นเองครับ ดังนั้นก็จะได้ว่า เท่าไหร่ครับเจ้าตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ161นักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยครับว่าตัวไม่ทราบค่าหรือว่าข้อนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผีเสื้อหรือเป็นแมลงปอนะฮะนักเรียนไม่ต้องไปโวยวายนะบางคนบอกอุ้ยฉันว่าผีเสื้อว่ะแกฉันว่าแมงปอว่ะไม่ต้องนะ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นนะนักเรียนนะจุดสำคัญคือ161ครับตอบให้ถูกต้องแค่นั้นเองโอเคนะข้อ1ผ่านไปไปต่อข้อที่3ครับมาดู งั้นครูณเด่นไม่ทบทวนแล้วนะเมื่อกี้ต้องจำได้แล้วนะเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่1ครับเจ้าใบไม้เป็นจำนวนที่2และเจ้าตัวนี้คือผลรวมครับ ดังนั้นเขาอยากได้ใบไม้ใบไม้คือจำนวนที่2นักเรียนต้องทำยังไงเอ่ยผลรวมลบกับจำนวนที่1นั่นเองเก่งมากโอ้โหเห็นไหมหลายคนบอก หนูได้แล้วค่ะครูหนูได้แล้วค่ะดังนั้นคนไหนได้แล้วถือว่าดีมากคนไหนยังไม่ได้ไปทบทวนให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับมาดูดังนั้นตัวนี้ต้องมาจากผลรวมก็คือ595ครับลบกับจำนวนที่1ก็คือ243นั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็ลบธรรมดาเลยครับลบให้ครูณเดชน์นิดนึงเริ่มจากหลักร้อยไหมไม่ใช่ต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองครับมาดู5ลบ3เหลือ2ครับต่อไป9ลบกับ4เหลือ5ครับและหลักร้อย5ลบกับ2เหลือ3หูยข้อนี้ไม่ต้องทดเลยครับนักเรียนโอเคนะไม่ต้องยืมมาเลยง่ายๆเลยโอ้โหหนูอยากได้แบบนี้ทุกข้อเลยค่ะครู <laughs> ใจเย็นนะครับนักเรียนโอเคนะมันต้องมีทั้งข้อง่ายแล้วก็ข้อที่มันยากขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ถือว่ายากเพราะนักเรียนทำได้นั่นเอง ดังนั้นตอบให้ครูนิดนึงครับว่าตอนนี้จะได้ว่าเจ้าตัวไม่ทราบค่าหรือว่าน่าจะเป็นใบไม้เนาะเท่ากับ352นั่นเองครับเขียนให้ถูกต้องแล้วก็ให้สวยงามด้วยนะไปต่อข้อที่5ครับมาดู ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย341บวกกับ น่าจะเป็นผึ้งเนาะครูเห็นตูดมันแหลมๆนี่ <laughs> โอเคนะฮะ341บวกกับผึ้งครับเท่ากับ617ดังนั้นเจ้าผึ้งก็คือตัวไม่ทราบค่าดังนั้นนักเรียนก็ต้องทราบว่าให้ตัวนี้เป็นจำนวนที่1และผึ้งต้องเป็นจำนวนที่2นำ1กับ2มารวมกันจะได้เป็นผลรวมนั่นเอง617ตัวนี้ก็คือเป็นผลรวมของเรานั่นเองครับซึ่งเขาให้หาตัวไม่ทราบค่าก็คือเจ้าผึ้งน้อยตัวนี้นั่นเองต้องทำยังไงนะครับไหนใครอยากตอบข้างหลังอยากตอบให้ข้างหลังตอบครับข้างหลังตอบว่ามาจากผลรวมลบกับอะไรนะครับจำนวนที่1ไหนข้างหน้าลองตอบครูสิครับว่าเพื่อนตอบว่าผลรวมลบจำนวนที่1ถูกไหมถูกต้องนั่นเองเพราะเจ้าผึ้งคือจำนวนที่2นั่นเองครับน่ารักมาก ดังนั้นข้อนี้เจ้าผึ้งมาจากผลรวมก็คือเป็น617ครับลบกับจำนวนที่1ก็คือ341นั่นเองโอ้โห เห็นไหมนักเรียนตอบคำถามครูได้แล้วแสดงว่าเข้าใจแล้วงั้นลบต่อเลยนะครับเริ่มจากหลักหน่วย7ลบ1เหลือ6ครับ ต่อไปหลัก10 1ลบกับ4ลบได้ไหมครับไม่ได้เก่งมากต้องยืมมา ดังนั้น1ยืมมาแล้วกลายเป็น11ครับ6ก็ให้ยืมไปเหลือเท่าไหร่เหลือ5ครับ มาดูดังนั้นหลัก10 11ลบ4เหลือ7ครับ5ลบ3เหลือ2ครับน่ารักมาก ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์มาแล้วก็คือเป็นจำนวนที่2ซึ่งจำนวนที่2ก็คือตัวไม่ทราบค่าหรือว่าเป็นตัวผึ้งนั่นเองดังนั้นเขียนสรุปให้เขานิดนึงครับว่าจะได้ว่าเจ้าผึ้งเนี่ยเท่ากับ276นั่นเองโอ้โหเป็นไงไม่ยากใช่ไหมเอ่ยดังถ้าไม่ยากข้อที่ครูไม่ได้สอนไปทำเองนะครับแล้วสลับกันตรวจกับเพื่อนๆโอเคเนาะไปดูข้อที่7ครับ ข้อที่7บอกว่า725ทีนี้เป็นการลบบ้างนักเรียนต้องระวังดีๆนะถ้าเป็นการลบนะมาดูครับ725ลบกับเจ้าดอกไม้ครับเท่ากับ331หมายความว่าอะไรข้อนี้ครูเน่นขอเขียนทวนให้นิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเจอบวกมาหลายข้อถูกไหมข้อนี้เจอลบระวังนะครับมาดู ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ1เลยอะไรครับ ถ้าครูณเด่นนำจำนวนที่1ไปรวมกับจำนวนที่2จะได้เป็นผลรวมออกมาครับ และแน่นอนเขียนเป็นการลบจะได้ว่าถ้านำผลรวมครับลบกับจำนวนที่1จะได้จำนวนที่2ออกมาและเหมือนกัน ถ้านำผลรวมไปลบกับจำนวนที่2ก็จะได้เป็นจำนวนที่1ออกมานั่นเองซึ่งข้อนี้เขาเขียนเป็นการลบครับแสดงว่านักเรียนจะดูการบวกไหมไม่นี่ไม่นะดังนั้นต้องดูเป็นการลบครับก็คือ2ตัวข้างล่าง ซึ่งนักเรียนจะให้ตัวไหนเป็นจำนวนที่1หรือ2ก็ได้ไม่ผิด ดังนั้นมาดูนิดนึงครับ ถ้านักเรียนใช้2อันนี้ตัวที่อยู่หน้าสุดก็คือตัวแรกก็คือเป็นผลรวมแสดงว่าเจ้าตัวนี้คือผลรวมครับ และครูณเด่นให้เจ้าตัวนี้เป็นจำนวนที่1นะเจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นจำนวนที่2นั่นเองครับ ดังนั้นนักเรียนตอบครูณเด่นหน่อยตอนนี้ตัวไม่ทราบค่าคือจำนวนที่1ครับนักเรียนอยากได้จำนวนที่1ต้องทำยังไงนะครับ ต้องเฮ้ยเสียงได้ยินแว่วๆจากข้างหน้าว่าต้องนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่2ค่ะเก่งมากใช้ตัวนี้นะครับ ดังนั้นนักเรียนจะได้แบบนี้ออกมาครับ โดยการนำผลรวมก็คือ725ไปลบกับจำนวนที่2นั่นเองก็คือ331ครับ ใน ออกมาแล้วลบให้เรียบร้อยครับเริ่มจากหลักหน่วยก่อน5ลบกับ1เหลือ4ครับต่อไปหลัก10 2ลบ3ลบไม่ได้ต้องยืมมากลายเป็น12ครับและ7ให้ยืมไปแล้วเหลือ6ครับ ดังนั้นลบต่อนิดนึง12ลบกับ3เหลือ9ครับและหลักสุดท้ายหลักร้อย6ลบ3เหลือ3ครับโอ้โห ได้คำตอบออกมาแล้วนักเรียนก็จะได้ว่าดังนั้นจะได้ว่าเจ้าดอกไม้เนี่ยเท่ากับ394นั่นเองเป็นไงครับไม่ยากเนาะ ใครทันบ้างข้อนี้ยกมือครับโอ้โหน่ารักมากทันนะตอนนี้ครูณเด่นสอนหน้านี้ไปแล้วทั้งหมด4ข้อนะครับหน้านี้ก็จะเหลืออีกข้อสุดท้ายคือข้อที่9ไปดูกันครับ ข้อที่9เป็นน่าจะเป็นแมลงเต่าทองไหมครูเด่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่น่าจะใช่นะครับโอเคนะเป็นแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเต่าทองนั่นแหละมาดูครับแต่สีมันแดงๆนะ บอกแมลงเต่าทองต้องสีทองค่ะไม่เป็นไรนักเรียนครับอันนี้มันมีความรักอยู่สีชมพูมาเลยโอ้โหมาดูครับดังนั้นเจ้าตัวนี้นักเรียนจำได้ใช่ไหมมันคือการลบนะดังนั้นเจ้าตัวนี้คือผลอะไรแน่ๆผลรวมครับลบกับเจ้าตัวนี้เป็นจำนวนที่1นะครูณเด่นให้เป็นจำนวนที่1จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่2ดังนั้นนักเรียนอยากได้ตัวไม่ทราบค่าคือใครเนี่ยผลรวมครับทำยังไงนะผลรวม ผลรวมมาจากจำนวนที่1รวมกับจำนวนที่2นั่นเองเก่งมากครับดังนั้นก็ต้องนำ784คือจำนวนที่1นะไปบวกกับจำนวนที่2ก็คือ152นั่นเองครับบวกเลขให้ครูณเด่นนิดนึงครับข้อนี้เป็นการบวกนะครับ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน4บวกกับ2เป็น6ครับต่อไป8บวกกับ5เป็น13นักเรียนครับเกิน10ไปต้องทดครับ13ต้องเขียน3ทดไป1ครับ ต่อไปหลักร้อย7บวกกับ1เป็น8ทดมาอีก1กลายเป็น9สุดยอดมาก ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่าเจ้าแมลงเต่าทองตัวนี้นะครับได้ผลลัพธ์เท่ากับ936นั่นเองเป็นไงเอ่ยโอ้โห5ข้อแบบสบายๆไม่ยากใช่ไหมเอ่ยไหนใครบอกไม่ยากบ้างยกมือครับโอ้ยนักเรียนยกกันเต็มเลยแสดงว่าตอนนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะดังนั้นต้องแม่นขึ้นนะครับอยากแม่นขึ้นทำยังไงไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโอเคนะงั้นเดี๋ยวครูณเดชน์พาไปสอนแบบฝึกหัดเพิ่มเติมอีกสักนิดหน่อยดีกว่านักเรียนจะได้เก่งขึ้นนั่นเองไปต่อกันเลยครับมาดู งั้นหน้านี้เมื่อกี้ครูเรียนสอนข้อที่เป็นจำนวนคี่ไปแล้วถูกไหมหน้านี้ขอสอนข้อที่เป็นจำนวนคู่บ้างนะครับดังนั้นข้อไหนที่ครูไม่ได้สอน ไปทำเป็นการบ้านด้วยนะจ๊ะโอเค ได้นะครับงั้นถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันกับหน้านี้ครับขออ่านคำสั่งก่อนเขาบอกว่าหาจำนวนแทนรูปครับที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้เป็นจริงรูปก็คือตัวไม่ทราบค่านั่นแหละโอเคไหมครับดังนั้นมาเริ่มกันกับข้อที่2นะครับเขาบอกว่าข้อที่2นะ749ครับลบกับเจ้าตัวนี้ก็คือตัวไม่ทราบค่านะได้ผลลัพธ์เท่ากับ392ดังนั้นนักเรียนช่วยครูนักเรียนหาเจ้าตัวนี้ก่อน การลบเมื่อกี้เรียนไปแล้วนะการลบมันคือยังไงนะเจ้าตัวนี้ต้องเป็นผลรวมครับถ้าเป็นการลบนะผลรวมครูณเด่นก็ให้เจ้าน่าจะเป็นจรวดนะครับให้เจ้าตัวนี้เป็นจำนวนที่1ครับ ดังนั้นผลรวมลบกับจำนวนที่1จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนที่2นั่นเองเก่งมาก ดังนั้นตอบครูณเด่นให้ชื่นใจนักเรียนอยากได้จำนวนที่1ครับต้องทำยังไงนะจำนวนที่1ต้องมาจากผลรวมลบกับจำนวนที่2นั่นเองโอ้โหสุดยอดดังนั้นมาจาก749ครับนักเรียนก็คือเป็นผลรวมเนาะแล้วก็ต้องไปลบกับจำนวนที่2ก็คือ392ครับ ซึ่งนักเรียนลบให้ครูณเด่นนิดนึงครับมาดูเริ่มจากหลักหน่วยก่อน9ลบกับ2เหลือ7ครับ ต่อไป4ลบ9เอ๊ะ4มันน้อยกว่า9มันลบไม่ได้ต้องยืมมาโอ้โหนักเรียนเริ่มเก่งแล้วเห็นไหมยืมมาครับกลายเป็น14 7ให้ยืมไปเหลือ6ครับลบต่อเลย ดังนั้นหลัก10จะได้ว่า14ลบ9ครับเหลือ5น่ารักมากและหลักร้อยครับ6ลบ3เหลือ3นั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็จะได้เจ้าตัวไม่ทราบค่าก็คือเป็นจรวดนั่นเองได้มาแล้วก็คือ357นักเรียนเขียนก่อนครับเดี๋ยวลืม นี่เจ้าจรวดอยู่ตรงนี้ครับเจ้าจรวดสีแดงดังนั้นเขียนตอบครับว่าเจ้าจรวดสีแดงเนี่ยมีค่าเท่ากับ 357 นั่นเองได้มาแล้วนะแต่ข้อนี้มันจะยากขึ้นกว่าหน้าที่แล้วที่ครูเด่นสอนไปเพราะนักเรียนไม่ได้หาแค่เจ้าจรวดสีแดงนักเรียนต้องหาเจ้า ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมอะไรไม่รู้สักอย่างนะโอ้โหเจ้าตัวนี้นะรู้แค่ว่าสีเขาออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแล้วกันนะครับนักเรียนต้องหาเจ้าตัวนี้ต่อแต่ ถ้านักเรียนสังเกตนะเจ้าตัวนี้มันไม่ได้มาตัวเดียวครับนักเรียนมันมีเพื่อนมาด้วยเอ๊ะเพื่อนของมันคือใครคะครูนี่ไงนักเรียนลองสังเกตครับ เจ้าตัวนี้พาใครมาด้วยพาเจ้าจรวดสีแดงมาด้วยเอาแล้วแสดงว่าตรงนี้ นักเรียนจะมีตัวไม่ทราบค่าทั้งหมดกี่ตัว2ตัวคือเจ้าสีฟ้ากับเจ้าสีแดงโอเคไหม แต่โชคดีครับไม่ได้โชคดีหรอกครูณเด่นสอนมาแล้วว่าเจ้าตัวสีแดงตรงนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ357ใช่ไหมเอ่ยโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็จะทราบค่าของเจ้าสีแดงแล้วโอเคไหมนักเรียนก็จะเขียนมันได้ว่าอะไรครับ นักเรียนก็แค่แทนค่าเจ้าสีแดงลงไปนะว่าเจ้าสีแดงตัวนี้มีค่าเท่ากับ357ครับแทนมันลงไปเลย ดังนั้นจากตรงนี้นะครูณเด่นก็จะได้ว่าตัวไม่ทราบค่าครับไปรวมกับ145แล้วจะได้ผลลัพธ์เป็นเจ้าสีแดงซึ่งเจ้าสีแดงนักเรียนหามาแล้วก็คือ357ครับ นี่ได้มาแล้วนะครับแบบนี้ดังนั้นนักเรียนก็ต้องใช้ความรู้ที่ครูณเด่นสอนไปเมื่อกี้เลยเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบจำได้ไหมถ้าเป็นการบวกครับนักเรียนต้องทำยังไงการบวกมาจากจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2แล้วจะได้เป็นผลรวมนั่นเองซึ่งตอบครูณเด่นนิดนึงแสดงว่าเจ้าตัวนี้คือจำนวนที่1ครับและเจ้านี้ก็คือจำนวนที่2และเจ้านี้ก็ต้องเป็นผลอะไรผลรวมบางคนบอกเจ้าหนี้เป็นเจ้าหนี้ค่ะ แสดงว่านักเรียนเป็นลูกหนี้ถูกไหมเอ่ยไม่ใช่นะนักเรียนโอ้โหคนละเรื่องกันแล้วนะ ดังนั้นตอบคำถามครูเล่นก่อนดังนั้นตัวไม่ทราบค่าของเราคือจำนวนที่1ครับดังนั้นถ้านักเรียนอยากได้จำนวนที่1ต้องมาจากอะไรนะผลรวมลบกับจำนวนที่2เก่งมากๆโอ้โห นักเรียนเก่งจริงๆนะเนี่ยครูเน่นยอมเลยนะดังนั้นช่วยครูเน่นหาคำตอบข้อนี้นิดนึงครับจะได้ว่าจำนวนที่1มาจากผลรวม ก็คือ357ครับ ต้องลบกับจำนวนที่2ก็คือ145นั่นเอง ซึ่งนักเรียนก็ลบเลขให้เรียบร้อยโดยเริ่มลบจากหลักหน่วยก่อนนั่นเองมาดูครับ หลักหน่วยเริ่มจาก7ลบ5ครับเหลือ2หลัก10 5ลบ4เหลือ1ครับและหลักร้อย3ลบ1เหลือ2โอ้โหไม่ต้องมีการยืมไม่ต้องมีการกระจายแต่อย่างใด ดังนั้นเจ้าตัวนี้คือสีฟ้าถูกไม่ถูกเจ้าตัวสีน้ำเงินสีฟ้านี่แหละโอเคไหมดังนั้นนักเรียนก็จะเขียนตอบได้แล้วครับว่าไอ้เจ้าสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ212นั่นเองเป็นไงครับโอ้โหมันเริ่มยากขึ้นถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเมื่อกี้เรามีตัวไม่ทราบค่าแค่1ตัวข้อนี้นักเรียนเจอตัวไม่ทราบค่าถึงกี่ตัว2ตัวแน่ดังนั้น วิธีการหาตัวไม่ทราบค่า2ตัวทำยังไงครับนักเรียนต้องหาตัวแรกให้ได้ก่อนโอเคนะครับหาตัวแรกให้ได้ก่อนพอได้ตัวแรกเสร็จปุ๊บนักเรียนก็แทนค่าตัวแรกไปเลยซึ่งตัวนี้นักเรียนหามาแล้วว่ามันมีค่าเท่ากับ357ดังนั้นนักเรียนก็จะแทนเจ้าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ได้ครับ357ได้นั่นเองแล้วนักเรียนก็จะเหลือตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวนี้อีก1ตัวนักเรียนก็ไปใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนั่นเองครับซึ่งครูนักเรียนสอนไปแล้วว่าเขียนได้กี่รูปแบบ3รูปแบบนั่นเองทบทวนครับมี จำนวนที่1รวมกับจำนวนที่2จะได้เป็นผลรวมหรือนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่1จะได้จำนวนที่2ออกมาและสุดท้ายครับนำผลรวมไปลบกับจำนวนที่2จะได้เป็นจำนวนที่1ออกมานั่นเองตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับดังนั้นมีข้อที่ครูณเด่นยังไม่ได้สอนอีกหลายข้อเลยทีเดียวงั้นฝากให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมโดยใช้หนังสือของ Aksorn คณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 นั่นเองครับโอเคนะวันนี้เดี๋ยวครูณเด่นไปเตรียมสอนคาบหน้าก่อนแล้วกันครับงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education